มาเดี๋ยวมาลองชิมตัวต่อกันนะฮะ
เอาไอ้เมิร์ดไปจอดข้างหน้า
สวัสดีครับผมอยู่กับพี่แดงพาซิ่งนะครับส่วนวันนี้เนี่ยนัดน้องพี่เขาจะถ่ายรูปรูปรถมอเตอร์ไซค์กันนะครับที่เขากะโหลกนะฮะและเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินอะไรกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ขับข้าวตายายนะฮะนี่ดูเมนูได้เลย นะครับซึ่งเมื่อตอนเช้าเราคุยกันไว้ว่าจะไปร้านตาอะไรกับยายอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ซึ่งก็จำชื่อผิดนะครับ ถูกป่ะ
เออ ตอนนี้น่าจะมีร้านเยอะ
สักพักนึงผิดร้าน
ไม่ใช่ พรุ่งนั้นรออีก
แล้วสั่งไปแล้วด้วย
พี่ผมถึงแล้วเฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินเล่นๆไปก่อน
เออ
นะครับเดี๋ยวมาดูอาหารกินเล่นก่อนอันนี้สมาชิกยังมาไม่ครบนะฮะแต่ว่าอาหารเรามาแล้วครับสามสี่อย่างนี้มาสั่งรอก่อนสรุปว่ามาถูกร้านนะ
คนนี้
อันนี้พิเศษเลยครับผมเป็นต่อต่อนะฮะ
เฮ้ย เป็นเพื่อนของอันอัน
นี่นะฮะ ต่อครับ โฟกัสไหม
อ่ะขอครับ
มาเดี๋ยวมาลองชิมตัวต่อกันนะฮะ
เอาไอ้เมิร์ดไปจอดข้างหน้า
รสชาติเป็นไงฮะ
เค็มๆมันๆตอนแรกมันจะจืดหน่อยนึง กินไปจะตายป่ะวะ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขากะโหลกนะฮะอาจจะเป็นส่วน ด้านหลังอ่าเขากะโหลกนี้มันจะเป็น ชายทะเลอีกแล้วนะครับมากับพี่แจ้งก็มากับชายทะเลทุกทีเลยนะครับเขากะโหลกเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่อำเภอปราณบุรีนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์การเดินทางมานะครับก็ให้เราขับรถตรงมาที่ตำบลปากน้ำปราณจะมีสามแยกจากนั้นเราเลี้ยวขวาแล้วก็ขับเลียบชายหาดมานะครับเพียงไม่กี่นาทีก็จะพบกับเขากะโหลกนั่นเองหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเขานเรศวรนะครับชื่อเขากะโหลกเนี่ยที่มาของชื่อเขาเนี่ยช่วงท้ายๆหาดเนี่ยมันจะมีเขาอยู่ลูกหนึ่งที่ลักษณะเป็นหัวกะโหลกนะครับซึ่งชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเขากะโหลกนั่นเองนะครับ
เราจอดช่วงนี้เพื่อหลบ มุมกล้อง
อ๋อตรงนี้เลยเหรอ
ไม่เราจอดช่วงนี้เพื่อหลบมุมกล้องเดี๋ยวให้เขาจัดรถก่อน
อ๋อ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาติดตามการถ่ายภาพถ่ายภาพรถนะฮะเดี๋ยวมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันนะครับเขาทำยังไงกันบ้างนะครับไปชมกันครับ
สวย
มันดูง่ายๆนะข้างหน้าข้างๆข้างหลัง
เออ แล้วก็ใช่แบบเก็บรายละเอียดของแต่งอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ส่วนมากที่ผมถ่ายนี่คือจะถ่ายอะว่า
นะ อ้าวไอ้ลืม แม่งเอ้ย
ทำไมอะ
นี่ ฟาดเขาให้
อะไร อ๋อ
มอซ่า
มันมีโฆษณาด้วย
ตรงไหนวะ กลุ่มอะไรเนี่ยฟอซ่าไทยแลนด์
ซาขับไทยแลนด์
ฟอซ่าขับไทยแลนด์
อ่ะเรียบร้อย อาจารย์ทำการลงยันให้เรียบร้อยนะ ว้าอาหารมาแล้วครับเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะครับผมโอเคบ๊ายบาย
คุณสั่งอะไรมา
ไวมอลครับ
ไวมอลไวมอลมันคืออะไรอะ
คือมอสีขาว
มอลสีขาวที่ทำมาจากข้าวเนี่ยนะ
เออ เออใช่ครับไม่ข้าวจะข้าว
อืม
พี่จะถามเร็วดิผมนึกไม่ทัน
<laughs> เราก็จะมาดูที่แคปกล้วยกับบานอฟฟี่ มันคืออะไร
banana cake กับ เค้ก coffee กลายเป็น banoffee นะครับ
อืม
อ่ะชิมได้เลยครับ
คุณคุณคุณจบทางศาสตร์นี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผมจบมาจากเราเรากระดองเรา
อ่ะคุณกวางลองชิมสิครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
กวางกินให้ดีกว่า
ครับ อืม
อืมอร่อยค่ะต้องมาลอง
นี่ผมกดซูมไม่เป็นถ้าซูมซูมนี่ปากเลย
อ่ะปิดแล้วเหรอ เอาก็สำหรับเขากะโหลกนะฮะวันนี้ก็คงจะจบแล้วเพราะว่าคนไม่ค่อยมีแล้ว นี่เขากลับบ้านกันไปหมดแล้วนะครับช่วงนี้ก็รักษาตัวกันทุกคนนะครับผมในช่วงโควิด แล้วคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่แท้งจะพาไปเที่ยวไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แท้งด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ